ร่างกายก็โคตรฟิต แต่พอไปตรวจร่างกายกลับเจอว่ามีไขมันในเลือดสูงซะงั้น เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมในกลุ่มคนที่โคตรฟิต มีกล้าม มีซิกแพคแต่กลับเจอว่ามีไขมันอยู่ในเลือดที่สูงมากๆเลยนั่นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยตอบปัญหาให้กับหลายๆคนครับ ที่สงสัยเหลือเกินครับว่าทั้งที่เขาเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำเล่น weight training มีการฝึก cardio อย่างจริงจัง มีการฝึก HIIT นะครับ แล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาเป็นปีๆนะครับ แต่กลับพบว่าพอเวลาไปตรวจร่างกาย มีตัวของไขมันในเลือดสูง มีตัวของค่า แอล ดี แอล คือไขมันเลวที่สูงมากกว่าปกติครับซึ่งเรื่องนี้ครับผมไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คนฟิตส่วนใหญ่ครับไม่เคยทราบว่าเรื่องของกล้ามเรื่องของรูปร่าง มันไม่ได้สัมพันธ์กับสุขภาพภายในนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆครับว่าอะไรกันแน่ครับที่เป็นตัวการที่ทำให้คนที่ฟิตจัดๆเนี่ยครับมีไขมันในเลือดสูง และเราจะจัดการมันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าข้อมูลเป็นอย่างไรกันครับ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องนี้ครับไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับที่งงคนส่วนใหญ่เขางงกันทั้งนั้นแหละครับว่าทำไมคนคนหนึ่งครับที่มีกล้ามเนื้อเยอะหรือว่ามีไขมันส่วนเกินน้อยๆหรือว่าเป็นคนที่หุ่นดีครับกลับมีตัวของไขมันที่อยู่ในเลือดเนี่ยเยอะมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของ แอล ดี แอล หรือว่าตัวของไขมันเลวครับต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าหุ่นดีกล้ามเยอะมีซิกแพคไม่ได้แปลว่าสุขภาพจะดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของสุขภาพเลือดของเราครับเพราะว่าร่างกายของเรามันมีวิธีการในการจัดการตัวของไขมันเลวตัวนี้อยู่นะครับผมซึ่งเป็นคนละระบบกับตัวของการจัดการไขมันส่วนเกินที่อยู่ในร่างกายของเราครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังเลยครับว่าอะไรกันแน่ครับคือสาเหตุที่ทำให้คนที่ฟิตหลายๆคนครับมีตัวของไขมันเลวอยู่ในร่างกายนี่เยอะมากๆเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าอะไรกันแน่ครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่ฟิตมากๆเนี่ยมีตัวของค่าไขมันเลวที่เยอะนะครับมีอยู่สี่หัวข้อด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นคือเรื่องของกล้ามมันเป็นคนละเรื่องกับการจัดการตัวของ แอล ดี แอล นะครับหลายคนเข้าใจว่าการที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะครับผมจะทำให้ระบบของร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่ดีมากขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าระบบเมตาบอลิซึมหรือว่าระบบเผาผลาญในร่างกายของเรา มันเป็นคนละเรื่องกับการจัดการตัวของไขมันเลวในร่างกายของเราครับ โดยที่ระบบของการเผาผลาญของเราครับจากกล้ามเนื้อครับร่างกายจะมีการใช้ไขมันเป็นพลังงานเยอะมากนะครับ ในขณะที่ตัวของไขมันเลวที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดของเราครับ ไม่ได้ถูกกำจัดผ่านทางกล้ามเนื้อ แต่มันถูกกำจัดผ่านทาง แอล ดี แอล receptor ที่อยู่ในตับของเรานั่นเองครับ โดยที่ตัวของ แอล ดี แอล ครับจะถูกส่งไปที่ตับของเราที่ตัวของ แอล ดี แอล receptor นะครับ และตัวของน้ำดีของเราครับจะทำการชะล้างหรือจัดการตัวของ แอล ดี แอล เหล่านี้ ให้ถูกส่งไปที่อุจจาระและให้เราเนี่ยขับถ่ายออกมานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตัวของ แอล ดี แอล ครับหรือว่าตัวของไขมันเลวที่คุณเกลียดนักเกลียดหนา มันถูกขับออกทางอุจจาระของเรานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไขมันพอกตับ หรือว่ามีอาการตับอักเสบ หรือว่าฟังก์ชันของการทำงานของตับมันแย่ลง นั่นหมายความว่าระบบของการจัดการ แอล ดี แอล หรือว่าความสามารถในการกำจัดในส่วนของไขมันเลวตัวนี้นะครับ มันก็จะลดประสิทธิภาพลง จากการที่ตับของคุณนั้น มันไม่ได้รับการดูแลนั่นเองครับผม มาในเหตุผลข้อที่สองครับ นั่นคือการที่ร่างกายได้รับ carb ได้รับน้ำตาล แล้วก็ได้รับไขมันอิ่มตัวที่สูงมากเกินไป โดยที่บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจครับผม คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในกลุ่มคนที่ออกกำลังกายครับไม่ว่าจะเป็นสายเล่นกล้าม สาย cardio สายไฮบริดนะครับผม ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามครับ กินดีอยู่แล้วนะครับผม เขามักจะกินอาหารที่เต็มไปด้วยโปรตีนนะครับ แล้วก็ตัวของคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้เขาสามารถที่จะฟื้นฟูตัวของกล้ามเนื้อได้ทำให้เขาสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในหลาย ๆ กรณีและก็ในหลาย ๆ คนครับ จะมีการทานแป้งที่เยอะมาก เพราะคาดหวังเรื่องของการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ แล้วก็ต้องการที่จะฝึกได้หนักมากขึ้นใช่ไหมครับสองเลยครับคือเขาจะกินเนื้อสัตว์ที่มีตัวของไขมันอิ่มตัวเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูต่างๆนานาครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ร่างกายมีการสร้างในส่วนของไขมันเลวหรือว่าตัวของคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และอย่างที่สามครับคือตัวของน้ำตาลครับ คนออกกำลังกายมักชะล่าใจ มักชอบกินขนม มักจะกินตัวของเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆนะครับ เพราะคิดว่าตัวเองออกกำลังกายเป็นประจำ ต้องการ energy หรือว่าตัวเองเนี่ยมีการเผาผลาญที่ดีมากนะครับ ก็เลยไม่กลัวที่จะกินน้ำตาลเหล่านี้ครับ แต่คุณหารู้ไหมว่าตัวของหุ่นของคุณเนี่ยที่มันดูดีอยู่ได้ ที่คุณยังคงโอเคอยู่ได้นะมันเกิดขึ้นจากตัวของระบบเมตาบอลิซึมก็คือตัวของระบบเผาผลาญของร่างกายคุณมันสามารถจัดการกับตัวของไขมันส่วนเกินได้ดี แต่ตัวของ แอล ดี แอล นั้นถูกกระตุ้นและสร้างขึ้นด้วยตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณไปใส่ปัจจัยในการสร้างเพิ่ม คือการทาน carb ในปริมาณที่สูงลิบลับ สอง คือการกินน้ำตาลเข้าไปนะครับ ซึ่งในงานวิจัยค้นพบว่าการทานน้ำตาลที่มาจากโรงงาน ติดต่อกันเป็นระยะเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์ครับ จะทำให้ตัวของค่า แอล ดี แอล เพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญครับ และถ้าประกอบควบรวมเข้ากับการที่เรากินบุฟเฟ่บ่อย กินตัวของ junk food บ่อยๆ หรือว่ากินตัวของเนื้อสัตว์ที่ติดมันบ่อยๆ ก็ยิ่งเป็นตัวปัจจัยเสริมที่ทำให้คุณมีระดับของค่า แอล ดี แอล หรือว่าตัวของไขมันเลวที่สูงผิดปกตินั่นเองครับ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคนที่ดูฟิตดูกล้ามใหญ่มีซิกแพคกลับมีตัวของไขมันเลวเยอะซะเหลือเกิน ต่อให้คุณฝึกหนักแค่ไหน แต่ถ้าพลังไม่ถึงกล้ามก็ไม่ยอมโตครับ และนี่คือ Creatine Pro Max จาก Six Pack Lab ใส่ครีเอทีนโมโนไฮเดรตมาแบบเต็ม max พร้อม L-Tyrosine L-Ornithine L-Theanine วิตามิน บี สิบสอง และแมกนีเซียม ช่วยเพิ่มแรง ฟื้นตัวไว โฟกัสดีขึ้น โดยไม่ใส่คาเฟอีนเลย เหมาะกับทุกสาย เล่นเวท ลดไขมัน หรือซ้อมหนักก็ใช้ได้ มีจำหน่ายแล้วใน Shopee และสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ at six pack lab ตรงนี้ได้เลยครับ มาในข้อที่สามครับผมนั่นคือเรื่องของการที่เราขาดซึ่งใยอาหารหรือว่าตัวของไฟเบอร์นั่นเองครับคนออกกำลังกายนะครับจะมีสิ่งที่เขาโฟกัสเป็นหลักอยู่ไม่กี่อย่างครับหนึ่งเลยครับคือตัวของโปรตีนแน่ๆนะครับสองคือตัวของข้าวหรือว่าตัวของคาร์โบไฮเดรตนะครับสามคือตัวของวิตามินแร่ธาตุที่ทำให้เขามีความทนทานมากขึ้น แล้วก็สามารถ perform ในการฝึกของเขาได้ดีมากขึ้นครับแต่กลับมองข้ามสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไปครับนั่นคือตัวของไฟเบอร์นั่นเองครับการที่เราได้รับใยอาหารนะครับจะทำให้ร่างกายสามารถกำจัดในส่วนของ แอล ดี แอล ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับขอย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องของการที่ร่างกายมีการกำจัดในส่วนของ แอล ดี แอล ออกผ่านทางอุจจาระครับผมการที่ร่างกายครับมีในส่วนของไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารนี้ในปริมาณที่มากเพียงพอครับตัวของ แอล ดี แอล นะครับจะเดินทางไปจับกับตัวของไฟเบอร์เหล่านั้นและถูกขับออกทางอุจจาระแต่ถ้าเกิดว่าคุณทานผักน้อยหรือไม่ทานผักเลยครับตัวของ แอล ดี แอล เหล่านี้จะไม่มีสถานที่ให้ไปจับจะไม่มีสถานที่ให้ไปเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงค้างอยู่ในร่างกายของคุณครับดังนั้นครับการที่เรากินโปรตีนสูงกิน carb สูงนะครับสนใจวิตามินไฟเบอร์นะครับแล้วก็กินไขมันดีเป็นประจำครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดในส่วนของการทานไฟเบอร์ครับคุณจะพบเลยว่าในทุกๆปีการตรวจร่างกายของคุณครับคุณจะมีตัวของไขมันเลวที่พอกพูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีผมเชื่อว่าหัวข้อนี้กระแทกใจคนที่เกลียดผักหลายๆคนครับดังนั้นครับการทานผักการทานผลไม้การทานข้าวโอ๊ตนะครับผมหรือว่าการทานพวกผงไฟเบอร์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ wheat fiber หรือว่าตัวของ psyllium husk powder ครับก็เป็นตัวช่วยครับที่ทำให้ร่างกายสามารถจับในส่วนของคอเลสเตอรอลเหล่านี้ให้ขับออกทางอุจจาระได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าจะไปหาตัวของ wheat fiber กับ psyllium husk powder ที่ไหนครับก็สามารถสั่งซื้อ ไอ โซ เอช จี ของโค้ชปูแน่นได้ครับเป็นเวย์โปรตีนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสาย lean โดยเฉพาะครับมีส่วนผสมของ wheat fiber แล้วก็ psyllium husk powder ซึ่งช่วยเกี่ยวเรื่องของการจับตัวของคอเลสเตอรอลตรงนี้ด้วยเช่นกันครับผม มาในข้อที่สี่ครับอันนี้คือไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นคือเรื่องของการที่เรานอนน้อยประกอบควบรวมกับการที่ร่างกายมีความเครียดสูงครับซึ่งความเครียดสำหรับคนออกกำลังกายครับมีหลากหลายรูปแบบมากไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความรักไม่ใช่แค่เรื่องของงานหรือว่าครอบครัวนะครับแต่คนออกกำลังกายอย่างจริงจังจะออกกำลังกายหนักในทุกๆวันนะครับซึ่งการออกกำลังกายหนักนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่สวยงามหรือว่ามี performance ที่ดีขึ้นครับแต่การที่เราไม่รู้จักจัดการกับความเครียดหรือว่าไม่รู้จักจัดการเรื่องของการฟื้นฟูตัวของร่างกายครับทำให้ร่างกายมีการหลั่งตัวของคอร์ติซอลอย่างต่อเนื่องและก็มากเกินไปครับซึ่งตัวของฮอร์โมนความเครียดนี้นะครับถ้าประกอบควบรวมเข้ากับการนอนน้อยแล้วนะครับมันจะยิ่งพุ่งสูงขึ้น และเมื่อตัวของคอร์ติซอลพุ่งสูงขึ้น จะส่งผลทำให้ร่างกายมีการสร้างในส่วนของคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของไขมันเลวนั่นเองครับ และอีกอย่างนึงครับ การที่เรามีความเครียดสูงครับผม ตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลจะไปกดการทำงานของตัวของ แอล ดี แอล receptor หรือว่าตัวที่ช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดในส่วนของไขมันเลวตัวนี้ไปด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณพบว่าคุณฝึกหนัก ซ้อมหนัก ร่างกายฟื้นไม่ทันนะครับผม คุณอย่าคาดหวังถึงเรื่องของเพียงแค่หุ่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ติดต่อกันไปเรื่อยๆครับผม ผลเลือดของคุณนะครับ มันก็จะแย่ลง ไขมันเลวก็จะพอกพูนมากขึ้น และสุดท้ายโอกาสที่คุณจะเป็นความดันโลหิตสูง หรือเป็นโรคหัวใจก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันครับ โดยในเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยที่ถูกยืนยันไว้เช่นกันครับผมเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal Clinical Lipidology นะครับซึ่งในงานวิจัยครับระบุว่าในกลุ่มของคนที่เป็น bodybuilder หรือว่าคนที่เป็นสายกล้ามแบบจริงจังเนี่ยนะครับผมมักจะมีพฤติกรรมซ่อนเร้นอยู่ สาม อย่างหลักๆครับหนึ่งเลยคือการซ้อมหนักนะครับแล้วก็มีความเครียดสูง สอง เลยคือขาดซึ่งใยอาหารนะครับผมมักจะกินตัวของโปรตีนเป็นหลักนะครับกิน carb เป็นหลัก แต่ว่าขาดในส่วนของการทานไฟเบอร์เหล่านี้นี่เองครับและอย่างที่สามครับคือการขาดการทานไขมันดี หรือว่าไขมันประเภทโอเมก้าสามครับซึ่งปัจจัยทั้งสามอย่างนี้ครับเป็นตัวที่ส่งเสริมทำให้ร่างกายของบอดี้บิลเดอร์หรือว่านักเพาะกายเหล่านี้มีระดับของไขมันในเลือดที่สูงรวมไปถึงตัวของไขมันเลวที่สูงตามไปด้วยครับไม่ใช่เพียงแค่ตัวของสเตียรอยด์เท่านั้นนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นสายธรรมชาติก็ตามหากคุณมีพฤติกรรมซ่อนเร้นสามอย่างนี้คุณก็มีไขมันในเลือดสูงได้เหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามครับวิธีการจัดการกับตัวของ แอล ดี แอล เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนะครับเพียงแค่คุณหันมาทานไฟเบอร์บ้างนะครับกินตัวของผักผลไม้หรือว่าพวกข้าวโอ๊ตบ้างนะครับผมก็จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะกำจัดตัวของ แอล ดี แอล ได้ดีขึ้นนะครับสองคือการออกกำลังกายแบบเหมาะสมนะครับการฝึก weight training การฝึก cardio ยังคงเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นอยู่ครับเพราะว่าในงานวิจัยครับคุณพบว่าการฝึก weight และการฝึก cardio ที่มีความเหมาะสมครับจะไปทำให้ตัวของ แอล ดี แอล receptor นะครับถูก acting หรือว่าทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับผมการออกกำลังกายที่เหมาะสมโดยที่คุณจัดการเรื่องของการพักฟื้นของร่างกายได้ดีด้วยครับจะทำให้ร่างกายคุณมันโคตรจะ healthy เลยและผลเลือดของคุณมันจะดีตามไปด้วยนะครับอย่างที่สามคืออย่าได้ลืมกินตัวของไขมันดีครับนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมากที่สุดครับเพราะกลัวไขมันกลัวว่ากินแล้วจะทำให้อ้วนนะครับแต่จริงๆแล้วไขมันดีครับไม่ว่าจะเป็นตัวของจากถั่วเปลือกแข็งนะครับจากอะโวคาโดหรือว่าจากตัวของน้ำมันมะกอกครับมีผลและมีส่วนช่วยที่ทำให้ร่างกายมีการลดคอเลสเตอรอลลงและลดในส่วนของไขมันดีร่วมด้วยเช่นกันดังนั้นครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมสรุปตรงนี้นะครับภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็สำคัญครับความกล้ามสวยความซิกแพคความเป็นคนที่มี performance ดีครับอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่วันนี้จะดีกว่ามากเลยครับถ้าเราลองมองเข้าไปลึกลงไปอีกนะครับนั่นคือสุขภาพของเลือดของเราครับเพราะว่าเลือดของเราครับถ้ามันดี คุณจะอยู่ได้นาน แต่ถ้าเกิดว่าสุขภาพเลือดของคุณนะมันแย่ครับ โอกาสที่คุณจะใช้หุ่นดีๆ ไปยาวๆเนี่ยนะครับ มันก็น้อยลง และในทางตรงกันข้ามเลยคือ แทนที่คุณจะมีสุขภาพที่ดีครับ กลับกลายเป็นว่าคุณกลับเจอกับโรคร้ายหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งความดันเบาหวานหัวใจครับ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากที่จะเจอกับเหตุการณ์นี้หรอกนะครับผมดังนั้นครับ อย่าดูแค่หุ่นเท่านั้นนะครับ ให้ดูถึงสุขภาพภายในด้วยว่าเลือดของคุณมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆ ที่ผมนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ